สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการเข้าถึง intranet ระบบใหม่นะครับ โดยที่ตอนนี้เราเริ่มต้นที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ให้พวกเราไปที่ไอไอคอนที่เขียนว่า iNet เนี่ยนะครับ เป็นรูป B บวกสีเขียวนะครับ หลังจากนั้นดับเบิลคลิกเข้าไปฮะ เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ทางระบบเนี่ยจะให้พวกเราเนี่ยล็อกอินนะครับ ซึ่งเราจะใช้ชื่อของเราเองในภาคภาษาอังกฤษนะครับ ตามด้วยจุดแล้วก็นามสกุล สอง ตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ต่อด้วย at b d m s co th นะฮะ ไม่ต้องไม่ต้องมี B M R นะครับ หลังจากนั้นกด next ครับ ในเบื้องต้นนะครับสำหรับผู้ใช้งานครั้งแรกนะครับ Password เนี่ยจะเหมือนกับชื่อแล้วก็นามสกุลเลย ในที่นี้ก็ขอยกตัวอย่าง asma de นะครับ เมื่อกรอก password แล้วคลิกที่ sign in นะฮะ ทางระบบก็จะถามว่าจะให้ stay log in อยู่ไหม sign in อยู่ไหมนะครับ ให้ตอบว่า yes นะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเข้าถึงระบบ intranet ในระบบใหม่ของ B M R ได้แล้วนะฮะ หลังจากที่พวกเราเข้ามานะครับ ในครั้งแรกเนี่ยให้พวกเราไปที่ one stop service ครับ มาที่ one stop service นะครับ หน้านี้จะเป็นบริการลิงก์ต่างๆ ในระบบสารสนเทศของ B M R ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ Arcus Air PeopleSoft E P M S Network Indicator Share Policy และในส่วนนี้สำคัญมากเลยก็คือ B D M S Password Reset นะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนรหัสผ่านในการเข้าถึง intranet ของเราซะก่อน เมื่อเข้ามานะครับตัว account name ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่ชื่อของเราเข้าไป โดยที่ไม่ต้องมี at B D M S นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราใส่ password ที่เป็น password เดิมนะครับ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วให้เรา create password ใหม่นะครับทำซ้ำกัน สอง ครั้งแล้วกดโอเคนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ล็อกอินเข้าสู่ intranet ได้โดยปลอดภัย แล้วก็เป็น policy ข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะครับ